สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สลับงวดที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือหมายเลข 9 9 9 9 9 7 โอ้โหสุดยอดเลยครับหมายเลขนี้ ท่าน ทำสุดยอดจริงๆนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ เจ๊ต่ายของเรานะครับ ก็ยังดวงเฮงอยู่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะทำยังไง จะออกไปทางไหนนะครับเจ๊ต่ายของเรานะครับก็ยังดวงเฮงอยู่ดีนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเจ๊ต่ายบูชาอะไรไหว้อะไรนะครับอย่าลืมนะครับ ไปตามดูว่าเจ๊ต่ายบูชาอะไรจึงได้ถูก ลอตเตอรี่ถูกหวยทุกงวดนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน จงโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ ถูกหวยอย่างเจ๊ต่ายทุกๆงวดอย่างนี้นะครับ ถึงแม้จะถูกน้อยๆนะครับเนื่องจากเจ๊ต่ายซื้อไม่เยอะนะครับงวดละแค่ไม่กี่ใบนะครับแต่ก็ยังถูกอยู่ดีนะครับสุดท้ายขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ทุกๆงวดด้วยนะครับ สวัสดีครับ